โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาวันหนึ่งนั่นก็คือตรงกับวันแรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงสแสดงพระธรรมจกกักรประวัตนสูตรที่เรียกกันว,ว่าพระธรรมเทศนาเป็นการเทศครั้งแรก และเมื่อจบลงแล้วก็ปรายกฎภาษาวคขององค์สมเด็จพระบัณฑแก้วคือพระอัญญาโกณัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมหรือได้บรรลุมรรคผลได้แก่พระโสดาบันยั่งนั้นในการวันที่จะเข้ารรษาต่อไปนับตั้งแต่วันนี้หรือว่าตั้งวันพรุ่งนี้ก็ได้ตามใจท่าน ขอ้ท่านนหลายตั้งมนนโมนโปนิธานไว้ว่าพันศานี้เราจะเอาอะไรกันแน่เราต้องการฌานสมาบัติหรือว่าต้องการความเป็นพระอริยเจ้าคือระโซดาสีทาคานาคา,า,ารหันหรือว่าเราจะแยกทำลายกิเลสแต่ละจุด กิเลสที่มีความสําคัญที่เรียกกันว่ารากงฎาของกิเลสก,ก็คือหนึ่งความโลภสองความโกรธสามความหลงตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าปีพรรษานี้สิ้นเวลาเก้าสิบวันคือสามเดือนเราจะต้องเอาชนะจุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการให้ได้แต่ทว่าอาตมาเห็นว่า ถ้าเราจะาชนะกิเลสโลภะความโลภหรือว่าโทสะความโกรธโมหะความหลงสำหรับบางท่านาเนี่ยเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งเฉพาะบางท่านจะรู้สึกว่าง่ายแต่เฉพาะบางท่านหรือหลายๆท่านจะรู้สึกว่ายากเพราะว่ามันเป็นรากเงาของกิเลสจริงๆ ้าจะน้อมจิตเข้าไปใช้เล่นเฉพาะฌานสมาบัติเรื่องของฌานสมาบัติไม่ใช่ของไม่ใช่ของง่ายเป็นของหนักถ้าฌานเล็กก็ไม่เป็นไรฌานใหญ่นีนแยก่กว่าจะเข้าถึงสมาบัตสี่จิตเข้าถึงสมาบัตสี่ได้แต่ไม่มีความสำคัญความสำคัญมันอยู่ที่ ทรงสมาบัติคือทรงฌานคำว่าทรงฌานนี้ก็หมายความว่าจะได้ทรงจะต้องทรงไว้ได้ทุกวินาทีของชีวิตไม่ใช่จะเป็นเลือกเกาอาเฉพาะในเวลานั้นเวลานี้เวลาใดที่รวบรวมกํลาลังใจเป็นสมาธิจิตก็เป็นเป็นฌานแต่เวลาใดปล่อยอารมณ์ตามปกติจิตก็เสื่อม ตกไปอำนาจของอกุศลและนิวรณ์อย่าน,นี้ใช้ไม่ได้การทรงฌานจะต้องทรงไว้ทุกวินาทีของจิตไม่ใช่ว่าจะไปปล่อยวันนี้ฉันต้องการหนึ่งชั่วโมงวันนั้นสองชั่วโมงอันนี้ใช้ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะทรงได้ดีสักเพียงใดก็ตามก็ถือว่าใช้ไม่ได้อยู่นั่นเองเพราะว่าวันหนึ่งมีเวลา24ชั่วโมง แต่เราจิตเข้าไปเป็นอารมณ์ของกุศลเพียงชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็ขาดทุนถ้าได้หนึ่งชั่วโมงขาดทุนไปยี่สิบสามชั่วโมงถ้าได้สองชั่วโมงขาดทุนไปยี่สิบสองชั่วโมงอย่างนี้ไม่มีผลเป็นเหยื่อของอบายภูมิเป็นอันว่าถ้ามุ่งฌานสมาบัตในั้านขั้นฌานโลกีก็หนัก จะไปตัดโลภะความโลภมันก็ไม่ใช่ของง่ายตัดโทสะความโกรธก็หนักมากตัดโมหะความหลงยิ่งหนักใหญ่แล้วเราจะทำแบบไหนกันมันถึงจะเบาอันนี้ขอพูดสำหรับท่านที่ยังมีอารมณ์เข้าไม่ถึงนั่นก็คือพระโสดาบัน ความจริงความเป็นพระอริยเจ้านี่ดีกว่าเล่นชาสมาบัติคือจำนานในชาสมาบัตินั่นขั้นชันโลกีเนื่อว,ว่าเราจะจับจุดจเฉพาะกิเลสต,ตัวใดตัวหนึ่งเี่ทำลายความโลภหรือว่าทำลายความโกรธหรือว่าทำลายความหลงมันทำลายลงได้จุดใดจุดหนึ่งแต่ยังไม่เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า จุดที่มีความสำคัญที่พระพุทธเจ้ามีความต้องการได้แก่สมัยเมื่อวันองค์วันที่องค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงแสดงปฐมมทศนาคือเทศครั้งแรกได้กะวันขึ้นสิบห้าคำเดือนแปดที่เรียกกันว่าวันอาสาฬหาบูชาอาสาฬหกแปลว่าเดือน 8, แปดเราบูชาว,วันกลางเดือนแปดวันนั้นพระพุทธเจ้าโพธศจบ ทรงทราบด้อมนาจพระพุทธญาณว่าพระอัญญาโกนดัญญะความจริงไม่เ่ออัญ,ญาณนะเชื่อได้ทราบว่าพระโกนดัญญะได้บรรลุแล้วองค์สมเด็จพระพุทีบแก้วทรงมีความปลื้มใจมากเพราะว่าผลที่พระองค์มีความประสงค์บรรลุผลกบุคคลใดคนหนึ่งก็ตามดีใจที่เขาได้ผลตาม จึงได้ทรงเสกเปนอุทานวาจาวัญญาสิวัตโบโกนัญโยัญญาสิวัตโบโกนัญโยซึ่งแปลเป็นใจความว่าอัญญาโกลัญญะได้รู้แล้วหนอหรือว่าโกลัญญะได้รู้แล้วหนอคําว่าอัญญานี่แป่ารู้เจนั้นท่านโกนยัญญะจึงได้มีคํานาหน้าว่าัญญาโกลัญญะ ก่อนที่ท่านหลายจะมุ่งความเป็นประสูด่าบัญคือเป็นพระอริยเจ้าบเบื้องตนก็ยะขอปรารภอันดับขั้นต้นแกบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเสียก่อนยามปกติสิ่งที่เรากลัวกันที่สุดนั่นก็คืออารมณ์พงสานอารมณ์ออกนอกลูก่นอกทางที่เราต้องการ วิธีแก้อารมณ์พุ่งซ่านมันจะซ่านไปแบบไหนก็ช่างมันเราใช้วิธีปราบวิธีเดียวตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำนั่นก็คือใช้อนาปานสติกรรมฐานล้นลวนหรือว่าถ้านิยมใช้คำภาวนาร่วมโดยก็ได้ก็เป็นของดี อน,นาปานุสติก็คือการกำหนดโลลมให้ใจเข้าออกเพราะความสั้นของจิตจิตมีอารมณ์คิดบางครั้งถ้าเราจะใช้ใชคำภาวนาด้วยจะขัดกันจะไปช่วยพ่้งมากขึ้นจ้งนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ทรงแนะนำให้ใช้เฉพาะอาน,นาปานุสติกรรมฐาน คำว่านาปานนสติกรรมฐายก็คือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่สำหรับการปราบจิต ในรมฟุ้งซ่านนี่ถ้าไม่ฉลาดพอก็รู้สึกว่าหนักเหมือนกันคำว่าฉลาดนี่ก็คงไม่มีใครฉลาดอ้าแตมาเองเป็นผู้ฝึกมาก่อนก็ไม่ใช่คนฉลาดเหมือนกันเพราะคนทุกคนต้องพบกับความพลังพลาดมันจริงจะเข้าถึงจุดที่พึงเข้าถึงจุดหมายปลายทาง ความพชั่งพลาดนั่นก็คือความประมาทของจิตหรือว่าการดื้อด้านของอารมณ์หรือว่าไม่ยอมเชื่อพระพุทธเจ้าโดยตรงอันนี้ได้กับตัวอาตมาเองสำหรับคนอื่นไม่แน่ท่านอาจจะเป็นคนหัวอ่อนสำหรับอาตมาเป็นคนชอบลองสิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีก็ลองดูเพราะชาวโลกเขานิยมว่าดี เช่นอารมณ์เครียดทรงอารมณ์หนักเป็นต้นผลที่สุดมันก็ไม่ดีจริงๆกลับเข้ามาหาอารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนนั่นก็คือถ้าอารมณ์เราสัาน้นแล้วก็จับอนาปานนสติคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เอลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ถ้าจะภาวนาด้วยใช้คำภาวนาสั้นๆถ้าไปใช้คำภาวนายาวๆจะมีรมดิ้นมากนั่นก็คือใช้คำภาวนาว่าพุทโธสำหรับคำภาวนานี้แท่งคล่องอย่างไหนมาแล้วจงอย่าเปลี่ยน มีผลเสมอกันเพราเป็นอารมณ์ที่ดึงจิตให้ทรงอยู่ในคำภาวนานั้นๆเป็นอุบายอันหนึ่งที่ทำจิตให้เป็นสมาธิยัง้งคำภาวนาใดๆก็ตามต้องถือว่ามีผลเสมอกันไอ้วิธีหนึ่งถ้าทำแบบนี้ถ้าใจมันไม่หยุดถ้ามันแยกฝืนคิดพลานอยู่ดึงไม่อยู่จงอย่าฝืน ถ้าขืนฝืนไม่ช้าก็เป็นโรคเส,นาาส้นประสาทพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าถ้าเอาไม่อยู่จริงๆเราก็ปล่อยให้มันคิดไปตามสบายอยากจะไปเหนือไปใต้ก็ปล่อยมันแล้วเราสติคุมไว้ไม่ช้าไม่เกินยี่สิบนาทีเป็นอย่างมากก็ไม่เคยถึงมันก็จะขี้เกียจคิด พอคิดเกิดคิดแล้วก็ดึงอารมณ์สมาธิคือตั้งสติสมัมปชัญญะจับลมให้ใจเข้าออกตอนนี้อารมณ์จะทรงจิตเป็นฌานได้นานปรนอย่างน้อยครึ่งชงั่วโมงแล้วก็จะสบายที่สุดเพราะนั้นว่าวิธีปราบจิตในอารมณ์สั้นเขาต้องทำกันแบบนี้รี่แบบหนึ่งการหัดฟทรงอารมณ์จิตแบบง่ายๆแต่มีผลดี แล้วก็ตั้งใช้อารมณ์ไว้น้อยๆอย่าให้มากเมื่อใหม่ๆตั้งอารมณ์ไว้ใช้สิบระยะเรืองการให้ใจเข้าออกให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่งแล้วก็นับถึงสิบพอสิบรักษาอารมณ์ไว้ถ้าอารมณ์มันสั้นนับหนึ่งใหม่ถ้ามันยังไม่ถึงสิบถ้าถึงสิบแล้วให้ใจสบายยังอยู่ยังสบายอยู่ก็ว่าไปต่ออีกสิบ หเห็นว่าจะพล่านมากเกินไปไว้ไม่ได้ก็เลิกเวลาก็เวลาท่านนอนก่อนหลับพยายามจับลมให้ใจให้ได้สิบคู่พอสิบคู่แล้วถ้าจิตมันจะคิดก็เฉิิถให้มันคิดไปถ้าตื่นมาใหม่ๆยังไม่ลุกจากที่นอนยังนอนอยู่แบบนั้นก็จับลมให้ใจอีกสิบคูภาวนานด้วยก็ได้ เวลาที่ท่านเดินไปเดินมาแล้วนั่งว่างจับลมให้ใจเล่นสิบคู่ไม่ต้องเรียกเวลาถ้าท่านทำอย่างนี้จริงๆทรงอารมณ์จิตจริงๆภายในสามเดือนนี้ท่านจะเป็นคนทรงฌานที่ดีที่สุดอารมณ์ฟุ้งซ่านจะหายไปแต่หายเลยนะไม่หายแต่มันจะเบาลงคนที่ไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านจริงๆก็คือพระอรหนันต อันนี้เป็นวิธีต้นที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุท่านจะต้องพยายามฝึกต้องพยายามทำเอาชนะมันนานไม่ได้แล้วก็ชนะเร็วๆยาวไม่ได้แล้วก็สัน้นยังไงยังไงวันหนึ่งให้ชนะให้ได้ชนะมากไม่ได้แล้วก็ชนะน้อยก็ชื่อว่าเป็นโพชนะสำหรับเวลาที่ทรงอารมณ์เป็นสมาธินั่นจะมีอาการของปีติปรากฏ แต่ขอรวบอารมณ์ว่าการเจริญพระกรรมฐา,านที่จะได้ดีจะต้องไม่สนใจในอาการของขันห้าต้องทำน้ำตาใจอย่างน้ำประทัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตัดสินประไทยในวันนั้นวันกลางเดือนหกเมื่อประทับนงเอาหลังพิงตนโพหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทรงอธิษฐานจิตว่าถ้าเราไม่บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเมื่อเ,เนื้อเขาเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้นั่นรองเอาชีวิตเขาแหลกเราเป็นสาวกของ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าต้องเอาอย่างนั้นอาการทางกายมันจะเป็นยังไงก็เชิญ มันจะให้ใจสั้นลงไปอึดอัดม่ออกจะเป็นยังยะโยกจะโครงจะสันเป็นยังไงก็ช่างมันถือะว่ามันพังเส้นได้เวลานี้นาดดีเราจะได้หมดทุกพ้นจากความเป็นทาาของมันตั้งใจไว้แบบนี้นะนี่เป็นอันดับต้นที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติถึงจุดสูงสุดคือปล่าย แล้วเมื่อเป็นอรหันต์แล้วก็ต้องปฏิบัติอยู่วิธีที่แนะนํานี่เป็นวิธีที่แนะนําตั้งแต่ต้นยันจบจบแล้วก็ยังใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนาปานนสติกรรมฐานไม่มีพระอรหันต์องค์ไหนแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเราก็เป็นภูมิมากไปด้วยอนาปานุสติกรรมฐาน การทรงจิตแบบนี้พอกันพรรษานี่หนึ่งพรรษาเอาชนะให้ได้ต่อไปก็เอาชนะในพร้อมกันนั้นเราก็ต้องเอาชนะความเป็นปุถุชนให้เข้าถึงความเป็นพระอริยชนเบื้องตน้นสำหรับท่านที่ยังไม่ได้อริยชนเบื้องต้นก็คือวสุดาบัน ความจริงพระโสดาบันนี่เป็นง่ายนิดเดียวเุื่ของไม่อยากไม่เห็นมีอะไรหนักเมื่อผมเรียนเองไม่ค่อยเขาไม่ค่อยมีใครสอนแบบนี้ถ้าสอนแบบนี้แล้วก็ผมคงจะเป็นพระอธิยศนานแล้วไม่ต้องมานัง่งดอกแดกดอกแดกดอกแดกจุเวลานี่เป็นวันว่าอาริยะตนได้แก่พระโสดาบัน กระสดาบันนี้ถ้าเรามองในด้านของสัโยชน์มันยากยากตรงไหนยากตรงสก,กายทิฐิที่ให้พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราตรงนี้เราไปจับจุดกันผิดคนที่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆ นั่นคือพระรหันเราเมักจะไปจับอารมณ์พระรหันมาเป็นอารมณ์ขมโสโสดาบันแบบนี้มนเมนา็เสร็จทุกรายไม่มีทางเดินเข้าไปถึงเราหาวิธีทางเดินที่ถูกที่สุดและก็ใกล้ที่สุดง่ายที่สุดมีอยู่ในหลักสูตรของพ,พุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเปะเปะปะปะพระองค์ทรงสอนอย่างมีหลักการเพราะทราบว่าคนมีปัญญาไม่เสมอกันบางคนมีความเข้มแข็งในปัญญาทำอะไรก็ง่ายยากไม่มีถ้ามีรมอ่อนในเป็นดานในด้านของปัญญาทำอะไรทุกอย่างมันรู้สึกว่ายากไปหมด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงทรงจัดระยะของพระอริยเจ้าไว้ถึงสี่ขั้นคือหนึ่งพระโสดาบันสองสกิทาคามีสามน,นาคามีสี่อรหันต์อันดับแรกเราต้องชนะพระปุถุชนเข้าถึงขั้นพระโสดาบันให้ได้แล้วก็นั่งมองอารมณ์ของพระโสดาบันอย่าไปดูสัญญา ต้องดูอารมณ์หรือว่าดูองค์องค์ก็คืออารมณ์ที่ทรงตัวอารมณ์ของพระโสดาบันมีอะไรบ้างมีหนึ่งพระโสดาบันไม่ลืมความตายมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราเกิดมานี้ต้องตายแน่ ไม่นับอายุเป็นวันเป็นคืนท่านคิดว่าเราอาจจะตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอถ้าเราจะตายเราจะไปไหนเรามีอารมณ์ชั่วเราก็ไปสัวบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกเปิดอส,สุรกายสัตว์เดรัจฉานมีอารมณ์ดีทรงกำหนดสิบประการในสินห้าเราเป็นมนุษย์ถ้ามีจิต ละอายความชั่วเกรงกลัวคนของความชั่วจิตมุ่งมั่นแต่ความดีเราไปสวรรค์เป็นเทวดาจิตทรงชานไปเป็นพรหมจิตหมดกิเลสไปเป็นเป็นพระหันปณนิพันธ์แล้วก็มันนังดูขั้นแรกอุป์รสดาบันเขาทำแบบง,ง่าย คือคิดว่าถ้าเราจะต้องตายความจริงเราตายแน่ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเราจะตายอายุมากเราจะตายอายุน้อยเราไม่รู้จะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายเย็นตายกลางคืนตายดึกตายใกล้สว่างเราไม่แน่แต่มันต้องตายแน่แต่ก่อนที่เราจะตายจะต้องส่งอารมณ์ไว้ให้ส่งตัวจับไว้นได้ของความดี นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ต้องไปนนั่งหลับตาปีก็ได้เดินไปเดินมาก็นึกอยู่นั่งอยู่ก็นึกอยู่ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงจะตายเมื่อะไรก็เชิญให้ใจเข้าแล้วไม่ใจออกก็ตายให้ใจออกแล้วไม่ใจเข้าก็ตายนึกไว้เป็นปกติให้จิตเป็นชินเห็นคนทั้งโลกสัตว์ทั้งโลกที่เดินมามองว่าไม่ชช่เขาก็ตายหมด เราก็ตายเขาก็ตายนี่ไม่เห็นมันยากต่อไปเมื่อคิดว่าถ้าเราจะตายแล้วต้องเกาะหน,นีนี่เกาะคุณพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ยอมรับนับถือเราทราบอยู่แล้วว่าคนที่มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นึกถึงพุทธานุสติเช่ิงธรรมนาวาพุตโธหรือว่าใคร่ครวญความดีกับพระองค์ เ่อนวบจิตนึกถึงพระองค์ในด้านภาวนาและพิจารณาข็ไดาเพียงเท่านี้เข้าไปสวรรค์ก็นับไม่ทนก็จะเป็นรายไปพระพุทธเจ้ามีความดีประเภทใดเราทราบอยู่แล้วนึกถึงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถ้านึกด้วยอารมณ์คิดไม่ถนัดก็ภาวนาวพุทโธ แล้วต่อไปก็ยอมรับนับถือคําสอนของพระธเจ้าไม่สงสัยที่เรียกกว่ามีความเคารพในระธรรมแล้วก็ยอมรับนับถือความดีของพระอริยสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะแรกที่ทำบัตถมสังขายนาที่เราจะรู้จักบาปบุญคุณโทษไม่ใช่ประโยชน์ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ได้เพราะพระสงฆ์จดจําไว้ นี่ก็นำมาสอนเราเป็นอันว่าคนของพระพุทธเจา้าคนพระธรรมคนประสงค์ส่งใจเราซึงอยู่ในอารมณ์เราไม่ปรามาตพระพุทธเจา้าเราไม่ปรามาตพระธรรมเราไม่ปรามาตพระอริยสงฆ์อย่าลืมนะครับว่าผมใช้คำว่าพระอริยสงฆ์ ไม่ใช่นักบวชทรงเดชแต่นักบวชทรงเดชนี้พระอริยเจ้าไม่ใส่ไม่ใส่ข้าวให้กินอย่างตัวอย่างพระพิสุชาวโกสัมพีทะเลาะกันพระพุทธเจ้าห้ามไม่ฟังพระอริยเจ้านับหมืน่นไม่ใส่บาตรให้กินเลยนี่พระอริยเจ้าไม่เช่งโง่แลวไม่ใช่สักต่ว่าเห็นผืองแลว้วก็ไหวเพราะท่านเป็นพระอริยะท่านรู้คนที่ควรไหวหรือไม่ควรไหว คนที่ประพฤติไม่ดีไม่ชอบเป็นโจรทำลายพระศาสนาไหวก็เสียมือให้ข้าวกินก็เสียข้าวให้ของใช้ก็เสียของเพราะไม่คุ้มกับคุณค่าของของที่เราให้ไปเป็นอันว่ารวบรวมกำลังใจเคารพในพระพุทธเจ้าเราจะรู้ว่าเราเคารพในพระพุทธเจ้าเขาทำประสงค์จริงหรือไม่ก็ดูศีลดูว่าศีลห้าของเราบริสุทธิ์ไหม ถ้าเรายังมีคำว่าเผลอก็สแสดงว่าเรายังความมีความเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์ไม่จริงแต่สินห้าก็เราบริสุทธิ์ผดผ่องเมียการทรงตัวการที่จะทำลายสัตว์ให้ถึงกับสิ้นชีวิตด้ยเจตนาไม่มีอย่างนี้เป็นต้นรู้แล้วว่าสินมีอะไรบ้าง รวมก็ว่าศินห้าข้อจะไม่ถูกทําลายด้วยาการตั้งใจเว้นไว้แต่เผลอเมื่อสินทรงใจอย่างนี้ก็ชื่อว่าเรามีความเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์จริงที่พึ่งใหญ่คือสุคติเราได้แน่แต่ถ้าว่ายังเป็นบุคคลที่เข้าถึงไตรสรณาคมยังเป็นปุตุชนอยู่ ยังเื่อยไม่ได้เป็นพระโสนดาบันตามที่องค์สมเด็จพระบรมครูต้องการเราจะใช้อะไรอีกไหมแล้วก็ใช้ต่อไปอีกนิดมันัน่งพิจารณาว่าการายเวียนไหวาตายเกิดในวัฏสงสารแม้แต่เราจะไม่ลงนรกเราเกิดเป็นมนุษย์มังก็ลำบากเป็นเทวดาหรือผมก็ไปพักอยู่แค่ตั้นโชคราว เหมือนกับการพักร้อยของข้าราชการหมดอายุเวลาการพักร้อยก็ต้องกลับมาทำางานใหม่ชั้นใดเป็นเทวดาด้วยผมหมดบุญวาส,สนาบาร,รมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เมื่อเป็นมนุษย์ตั้งแต่เด็กยันแก่แสนจะลาบากมีความทุกข์ยากวุ่นวายด้วยประการทั้งปวงและนาทีสุด เราทำความดีตายก็ไปเกิดเป็นโธได้แล้วผมบนกันไวบนกันมาแบบนี้หาความดีไม่ได้ไม่มีจุดจบจุดจบจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงตัดนั่นก็คือพระนิพพานเราคิดไว้ในใจว่าถ้าการทำความดีทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนใดๆในโลกีวิสัยไม่ทำความดีให้คนอื่นชม ไม่ได้ทำความดีให้คนอื่นไว้ไม่ได้ทำความดีเพื่อหวังความสุขความสมบายทำความดีเพื่อหวังพระนิพพานอย่างเดียวก็ใช้อารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดไว้เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเรามุ่งเฉพาะพระนิพพานโดยเฉพาะจะทำอะไรก็ตามจิตมุ่งพระนิพพานเป็นปกติ ถ้าจิตมุ่งแบบคิดมันมุ่งไม่ไหวให้ใช้อุปสมานุสติกรมันนก็าทาได้สองแบบคิดถึงพระนิพพานก่อนใดรืะยะที่ภาวนานนิพพานเสุขขังก่อนใดนิพพานนั่งก่อนใดให้จิตมันชินจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินดน,นึกถึงความดีคำว่าวพุทธธรรมประสงค์ข่มจิตข่มศิลแล้วตั้งใจว่าเราตายคราวนี้เราต้องการไปพระนิพพาน อารมณ์จิตขมรรดาท่าหนหลายทรงพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้ท่านก็เป็นพระโสดาบันขอสรุปสั้นๆว่าพระโสดาบันทรงทรงคุณคือมีอารมณ์ได้ไม่ตั้งไว้สี่เปรือการคือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าสองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระอริยสง์ สี่มีศินบริสุทธิ์สินห้าตามที่พระองค์ทรงตรัสว่าพระโสดากัสกิธาคาเป็นผู้ทรงอธิศินคือศินบริสุทธิ์แต่จงจะลืมว่าถ้าเราจะเป็นพระโสดาบันเมื่อจิตเข้าสู่โคตรโพยานอารมณ์จิตดวนั้นจะรักนิพานเป็นอารมณ์ เรั้นเมื่อจิตเข้าถึงพระโสดาบันจริงๆก็จะเพิ่มคำว่าธรรมดาปรากฏขึ้นมาในใจเขาได้เขาว่าก็ธรรมดาแต่ธรรมดาไม่นานนักมันยังโกรธอยู่แต่ว่าจิตใจของเราเยี่ยวจริงขึ้นมามากอรบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่จะแนะนำกันก็30นาทีพอดี ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปเขมรรดาท่านพุทธุบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันเลือกเอาอย่างหนึ่งที่เราต้องการตั้งใจไว้ว่าพรรษานี้เราจะเอ,อะไรกันแน่เราต้องการอะไรเราทำอย่างนั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าผม มีความต้องการให้ท่านหลายหมุ่งความเป็นประสงดาบันเป็นัดับแรกถือว่าเป็นความดีขั้นปฐมของเราซึ่งมันมีอะไรเป็นของไม่หนักทำไมจึงว่าไม่หนักนมื่ถึงความตายหนักหรือแล้วยอมรับนับถือด้วยปัญญาในพระพุทธเจ้ารประธรรมประสงค์หนักได้ออยังไง การควบคุมศีลต,ตามฐานะของตนพระวตนก็ศีลห้านิก็ศีลสิบพระศีลสองรอยี่สิเจ็ดถ้าคุมศีลไม่ได้ก็ไม่ใช่คนแล้วเป็นสัตว์นรกศีลมีสภาพเป็นปกติที่ทรงความสุขให้กับเราที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบหมาย ก็บจิตรักพระนิพพานอิอารม์ทำพร้อมๆกันไปเท่านี้ไม่มีอะไรเป็นของหนักอย่าลืมว่าประโสดาบันมีรมขั้นชานแค่ปฐมชานก็เป็นได้